ใครที่สนใจบริการเติมเกม Roblox ต้องร้านนี้เลย Kitsune Shop ที่มีทั้งบริการกดผล กด game pass กดเพชร หรือว่าจะเติม Robux แล้วก็ยังมีรับฟาร์ม รับลงดันใน map ต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Shindo Bed War หรือว่า King Legendcy และนอกจากนี้ rate ก็ยังดีสุดๆไปเลย ก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมเข้าไปที่แฟนเพจ Kitsune Shop เพื่อดูรายละเอียดต่างๆ แล้วก็อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย ร้านโทโดโมะช็อปบริการ gift game pass ใน rate 10แต่เดี๋ยวก่อน ก็ร้านเนี้ยเขาไม่ได้มีแค่บริการ gift game pass นะ เขายังมีบริการกดผลถาวร กดเพชร กดตัวละคร ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legendcy All Star หรือว่า Anime Fighter รู้อะไรไหม ในเพจเนี้ยเขาชอบสุ่มแจกของลูกเพจเยอะมากเลยนะ อย่าลืมไปกดติดตามกันล่ะ bye
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง PATTAMAONE นั่นเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราก็มาอยู่กันใน map All Star Tower Defense กันเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ครับเราก็จะมา vs กันละกันนะแล้วก็จะมารีวิว2ตัวนี้ด้วยก็คือ ตัวละครนะครับมี2ตัวละครนะครับก็คือจะเป็นอูซุยเทนเงินนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับตัวละครที่เป็น damage ดีมากแล้วก็ตีติดเลือดเหมือนกันนะครับราคา 1,000 ด้วย แล้วก็ตัวต่อไปนะครับก็คือจะเป็นตัวของรีวายนะครับ6ดาวนะครับก็คือจะเป็น <coughs> รีวายก็ damage พอก็ดีเหมือนกันครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือราคา 1,000 เหมือนกันตีติดเลือดเหมือนกันก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเจ้าตัวละคร2ตัวนี้นะครับตัวละครไหนนะครับจะโหดกว่ากันแล้วก็จะดีกว่ากันนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวพร้อมๆกันเลยนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันใน Infinity เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับก็เข้ามาอยู่ใน Infinity เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปรับเป็นโหมดยากเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะวางเจนน็อตตรงนี้สักตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะฟาร์มต่ออีกสักนิดนึง ก็ก่อนที่จะพูดกันเลยนะครับก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับช่อง PATTAMAONE ด้วยนะครับแล้วก็ใครนะครับที่อยาก ได้รับร้านบริการฟาร์มต่างๆนะครับเป็นเช่นกดผลหรือว่าจะเป็น กด gift game pass หรือว่าต่างๆหลายๆอย่างนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ รหัสตันนะครับรหัส Blox Fruits หรือว่าเป็น All Star อะไรเงี้ยครับก็สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับมีทั้งหมด2ร้านนะครับมีโคโดโมช็อปแล้วก็ คิซึเนะช็อปนะครับก็อย่าไปลืมใช้บริการกันเยอะนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะวางตัวละครเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ ตัวละคร2ตัวนี้นะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าตัวไหนมันดีทั้ง2ตัวครับแต่ ถ้าแบบว่าจะให้เป็นลูกรักก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ <laughs> การแต่งตัวก็เราจะรู้แล้วนะครับแต่เราจะมาเปรียบเทียบกันเป็นกลางๆแล้วกันก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า2ตัวนี้นะครับตัวไหนดีกว่ากันนะครับทุกตัวนะครับมีข้อดีข้อเสียนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะวางเจ้าตัว Speed Wagon กันก่อนเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ2ตัวนี้นะครับก็คือเปรียบเทียบกันเลยไหมก็คือ2ตัวนี้เลยนี่ตัวนี้กับบูมานะคุณผู้ชม บูมากับตัวนี้นะครับตัวไหนดีกว่ากันนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะมารีวิว เอางี้ไหมเราจะมารีวิวพร้อมๆกันเลยไหมน่าจะได้อยู่นะคุณผู้ชมน่าจะได้อยู่โอเคแต่ สองตัวเนี้ยมันก็ดีทั้งสองตัวนะเอาจริงเอาจริงอะตัวเนี้ยมันจะต้องดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรเพราะมันเป็น6ดาวถูกไหมแต่ถ้าถามว่าลูก story ล้วน infinite ยังไงบูมาก็ดีกว่าเพราะมันขายได้ จริง ตรงนี้สองตัวนี้เราแทบไม่ต้องเปรียบเทียบกันเลยนะท่านผู้ชมว่าตัวไหนมันจะดีกว่านะ โอเคเราจะอัพก่อนเลยนะครับก็คือราคาขั้นแรกนะ มันก็อัพ4ขั้นนี้มันจะ500นี่อัพ400ตอนเนี้ยดิราคามันก็เพิ่มเยอะกว่าเลยเห็นปะเนี่ย338อันนี้มัน216เราแทบจะไม่ต้องรีวิวเลยว่าตัวไหนดีกว่า เห็นไหม เนี่ย คือเราแทบจะไม่ต้องรีวิวเลยว่าผู้ชมว่าตัวไหนดีกว่านะครับตัวนี้ดีกว่าแน่นอน เราอัพไปเลยต้องไม่สนใจแล้วกัน งั้นเดี๋ยวเราจะอัพอันนี้ให้ตันก่อนแล้วกันนะ ขออนุญาตเปิดเอฟเฟกต์แล้วกันนะครับผู้ชมโอเค ขออนุญาตอัพ เจ้าเจนก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเราก็จะมาอัพตรงนี้นะนี่อัพให้ตันเลยนะครับอัพให้ตันเลยนะครับผู้ชมเราจะขายนี่ทิ้งก่อน ขยับไปตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ทุกคนควรมีนะครับ สปีดวากอนนะคือเราจะวาง พวกตัวมาดาระพวกอะไรเงี้ยตันไวมากนำให้เอาบูมาไปด้วยคือเราจะวางคีระครบ8ตัวก็ วางได้แต่เราต้องไม่วางอะไรเลยนอกจากวางตัวนี้แล้วก็วางคีระนะให้เพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนวาง พวกให้เพื่อนเอาพวก support มาแล้วก็กันตอนแรกๆมาก็จะดีมากเลยนะครับผู้ชม โอเคเราขออนุญาตฟาร์มสักแป๊บนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวละครมีตัวนึงนะครับก็คือเป็นตัวละครเจนอสกับตัวละครอูริวใช่ไหมมันชื่ออูริวใช่ไหมใช่สองตัวนี้ก็ดีแตกต่างกันอูริวกับเจนอสก็เหมือนบูมากับสปีดวากอนประมาณนั้นเลยครับสปีดวากอนมันจะดีกว่าอยู่แล้วแล้วก็อูริวก็จะดีกว่าแต่ราคาใช้เยอะกว่าแต่เจนอสนะครับใช้ได้ครับสำหรับ story นะก็ยังใช้ได้อยู่นะหรือว่าต้นเกมอะไรก็ได้ยังมันยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าถามว่าเอาอูริวไปดีกว่าใช่สุ่มอูริวดีกว่าตอนนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราจะ ฟาร์มตังขออนุญาตไปฟาร์มตังสักครู่แล้วกันนะครับสำหรับตัวสปีดวากอนนะครับเดี๋ยวเราจะมาวางตัวพร้อมกันตอนที่มีตังพร้อมแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปรับชมกันตอนนั้นเลยนะครับ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้เราก็จะแบบมีตังพอที่จะอัพกันแล้วนะฮะผู้ชม ก็ ตอนนี้นะครับแล้วก็พอที่จะมีตังอัพเจ้าสองตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่าตัวไหนดีกว่ากันแล้วกันนะครับโอเคเราจะวางตัวแรกนะเราจะวางเป็นอูซุยก่อนแล้วกันนะครับราคาวางนะครับ 1,000 นะ แล้วก็นะครับตีติดเลือดนะครับโอเคตัวที่2นะครับก็จะเป็นตัว เอเลนนะครับราคาวางก็ 1,000 เหมือนกันนะครับก็จะเป็นตัวตีติดเลือดเหมือนกันนะสองตัวนี้นะครับตีติดเลือดเหมือนกันแล้วก็ธาตุนะครับแต่ละธาตุนะอันนี้จะเป็นธาตุพืชนะครับแล้วก็ส่วนตัว เอเลนนะครับก็จะเป็นธาตุไฟนะครับ ในอนาคตไม่แน่ Infinite ก็อาจจะต้องใช้ตัวพวกนี้ตีเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัพกันเลยนะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ เราจะอัพอุซุยนะครับ เราไปดู damage ก่อนดีกว่า อุซุยนะครับจะ damage อยู่ที่ 1,698 นะครับ แล้วก็ส่วนระยะโจมตีนะครับ 60 นะครับ ส่วนวิธีต่อการโจมตีนะครับ 5 วินะครับ ก็ตัวต่อไปนะครับอีลินนะครับพลังโจมตีนะครับ 1,710 นะ แล้วก็ระยะ 55 นะครับ แล้วก็ 5 วิตี 1 ทีนะครับ โอเค เท่ากันนะ ไม่มีอะไร อันนี้คือแตกต่างกันนิดเดียวนะครับ เห็นไหมโอเคครับ เดี๋ยวเราจะอัพอุซุยก่อนนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 2,000 เลยนะ แล้วก็นะครับ damage อยู่ที่ 6,255 นะครับ โอเค ระยะจะเพิ่มมาอีก 4.5 นะผู้ชม นี่ โอเค ต่อไปนะครับ รีวายนะครับ damage อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 5,000 นะครับ เมื่อกี้ราคาเท่ากันนะครับ แล้วก็ เอ้ย เมื่อกี้ไม่ใช่สิ อันนี้ราคา 2,000 นะครับ ขั้นแรก อันนี้ 5,000 นะ ขั้นแรก damage อยู่ที่ 6,300 นะครับ ระยะจะเพิ่มมาอีก 15 นะครับ โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้ครับ damage นะครับ อุซุยอยู่ที่ 7,900 นะครับ ตีกลมๆไปก็ 8,000 นะ แล้วก็ระยะนะ 64 นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ระยะ 70 นะครับ damage จะ 8,000 นะ ราคาอัพแพงกว่านะครับ แพงกว่า 3,000 นะ โอเค ประมาณนี้ตีติดเลือดเหมือนกันครับสองตัวนี้นะครับ โอเคครับตัวเราอัพขั้นต่อไปนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ อุซุยจะใช้ราคาอยู่ที่ 5,000 นะครับ ตัวนี้ก็ 5,000 เหมือนกัน เอ้ย ตัวนี้ 15,000 เลยนะ อุ้ย ขั้นแรกอันนี้ 5,000 นะ ส่วนนี้ 15,000 นะคุณผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวจับนะครับ damage จะเพิ่มมาอีก 11,120 นะ ระยะจะเพิ่มมาอีก 5 นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ 15,000 นะครับ damage จะเพิ่มมา 23,100 นะ แล้วก็ระยะนะ 17 นี่ อันนี้จะ damage 19,000แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะ damage 30,000 เลยนะ แต่ใช้ราคา 15,000 นะ มันใช้เท่าตัวแล้วคุณผู้ชมดิ ราคามันจะแพงกว่าอุซุยนะตัวนี้ ส่วนระยะ 87 แล้วนี่ยัง 69 อยู่นะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ราคาอยู่ที่ 8,000 นะครับ damage จะเพิ่มมาอีก 22,935 นะ ระยะเพิ่มมาอีก 10 นะ ส่วนตัวนี้ก็ราคา 25,000 นะครับ damage เพิ่มมาอีก 42,000 นะครับ วิธีการโจมตีนะครับก็ 1.5 นะ ก็คือเหมือน cooldown เพิ่มมาอีก 1.5 ส่วนระยะ 30 นะ skill เปลี่ยนทั้งสองตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาดู skill ของอุซุยก่อนเลยนะครับ ไม่เท่มากอุซุยคือไม่ได้อวยเลยนะ โอเค ต่อไปนะครับ ตัวละครรีวายนะครับ ราคา 25,000 นะ อ่ะ ดู skill เป็นยังไง เราจะไปดู skill ของรีวายกับอุซุยกันนะครับ นี่ของรีวายนะครับ อ๋อ ดึงไกลขึ้นแล้วก็ฟันเร็ว โซซุยก็จะกระโดดแล้วก็มันใช้ระเบิดนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นเอาละครับ ต่อไปนะครับ ขั้นที่ 4 นะครับ ก็จะมาอัพอุซุยก่อนเลยนะครับ อุซุยนะครับ ขั้นที่ 4 นะครับ ใช้ราคาอยู่ที่ 9,000 นะครับ แล้วก็ damage จะเพิ่มมาอีก 24,325 นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราจะอัพรีวายนะครับ ราคาขั้นที่ 4 นะครับ ราคาอยู่ที่ 40,000 เลยนะครับ damage จะเพิ่มมาอีก 58,800 นะครับ โอเคครับผู้ชม ตอนนี้นะครับโหรีวายน่าจะมีทั้งหมด5ขั้นนะครับส่วนอุซุยยังอัพไม่หมดนะครับตอนนี้นะครับรีวาย damage อยู่ที่ 131,910 นะครับระยะนะครับ 1.37 วินะครับตีหนึ่งเอ้ยระยะไม่ใช่ <laughs> ระยะนะครับ137นะครับแล้วก็วินาทีวิธีการโจมตีนะครับ 6.5 วิตีหนึ่งทีนะครับแล้วก็ส่วนอุซุยนะครับ damage ที่ 66,333 นะครับระยะนะครับ97เอ้ย79นะครับแล้วก็วิธีการโจมตีนะครับ5วินะครับโอเค ต่อไปนะครับเราจะอัพขั้นที่5กันเลยนะครับคุณผู้ชมขั้นที่5นะครับ damage ที่25,715นะครับราคานะครับจะอัพอยู่ที่10,000นะครับ ดูครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นโอเค10,000นะครับต่อไปนะครับ ราคาอยู่ที่10,000นะครับโอเค ระยะนะครับก็10นะครับเพิ่มมาอีก10นะครับส่วน skill นะครับก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับโอเคคุณผู้ชมเอาขั้นที่5เลยนะครับปั๊บ ต่อไปนะครับเราจะอัพ รีวายนะครับรีวายนะครับราคาอยู่ที่67,000นะครับ damage เพิ่มมา105,000นะครับแล้วก็ระยะที่เพิ่มมาอีก60นะครับส่วน skill นะครับเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะครับ โอเคอุซุยก็เปลี่ยนนะผู้ชม โอ้โหเท่ warp นะอุซุยเป็น warp แล้วก็ระเบิดนะครับผู้ชมส่วนรีวายนะครับก็ ตอนนี้ damage รีวายอยู่ที่ 236,910นะครับ ส่วนนะครับตอนนี้ยังอัพไม่เสร็จนะแล้วก็ระยะนะครับ197นะครับระยะรีวายนะ ระยะเป็นระยะที่ไกลที่สุดแล้วครับตอนนี้ไม่ตีแอร์นะครับสำหรับรีวายนะโอเค เราจะอัพอุซุยนะครับขั้นที่5นะครับ damage ราคาอีก20,000นะครับแล้วก็ damage ประมาณอีก27,000นะ ตอนนี้ครับ damage อุซุยอยู่ที่119,000แล้วนะครับก็ระยะเท่าเดิมนะครับต่อไปนะครับ อุซุยนะครับขั้นที่7นะครับ ราคาอยู่ที่22,000นะครับอัพไปเลย โอเคนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับ อุซุย140,000นะ140,000ต่อไปนะครับเราจะอัพอุซุยขั้นนะครับก็คือ ราคานะครับก็ ราคาก็จะประมาณ30,000นะครับระยะ damage จะเพิ่มมาอีก31,000นะผู้ชมโอเค ถามว่าตัวไหนโหดกว่ากันใช่ไหมครับก็ จริงมันก็โหดทั้งสองตัวนะคุณผู้ชมแต่ถ้ารีเวลเยอะอะรีเวลเยอะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถามว่าตัวไหนโหดกว่ากันนะเอาจริงน่าจะเป็นรีวายนะคุณผู้ชมเพราะว่าระยะมันไกลกว่าแล้วก็ damage น่าจะสุดกว่า แต่ถามว่าราคาก็รีวายแพงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็น epic จะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นอุซุยนะครับมันจะลง story ได้ด้วยนะครับผู้ชม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเรามาดู skill ของแต่ละตัวกันนะครับนี่ประมาณนี้เลย แต่ตีช้ากว่า 1.5 วินะส่วนตัวนี้ระยะเนี่ยมันจะแตกต่างครับ โอเคสองตัวละครนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะเอามา buff กันดีกว่านะครับเราจะมา buff กันถ้าผู้ผิดผู้พลาดไงขออภัยด้วยนะครับผู้ชม โอเคเราจะมา buff กันนะครับ เราจะมา buff กันเราจะไปดูว่า damage ของตัวนี้จะเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผู้ชมเราจะมา buff เรามา buff กันเลยนะครับก็เราจะ buff 1นะครับ buff 1 buff 1แล้วก็2 3นะครับ500,000นะส่วนตัวนี้จะอยู่ประมาณ450,000โอ้โห600,000ตีไปกลมๆ600,000แล้วกันสำหรับ DY นะครับ อ๋อเอาเรื่องอยู่นะผู้ชมตรงนี้โหดอยู่นะครับโหดมากๆเลยด้วย ที่ก็สำหรับใช้ได้นะครับแนะนำว่าให้สุ่มเก็บไว้ก็ดีนะครับมันเป็นตัวที่ตัวละครที่เท่ด้วยแล้วก็โอ้แรงด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ในอนาคตไม่แน่ว่ามันจะเอาออกไหมนะสองตัวนี้นะไม่รู้ว่ามันพี่กลัวที่ Emerald กลัวมันจะเอาแบบเอาออกอะไรประมาณนี้แล้วก็จะหมด Emerald ก็ต้องแบบไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ไม่แน่ก็ไม่หมดหรอกผู้ชม รอดูเอาว่าในอนาคตนะครับมันจะเป็นยังไงแล้วกันนะผู้ชม โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับพูดผิดพูดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับพอดีตื่นเต้นนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ